นาโมตสัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัม <t> พุทธัสสะนาโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนาโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสพพังอะปาระทังคมัทธมีพันตภปุกาสะ ทวารัตะเยนะกตะตังสัพพังอปาระทงังขมามัทเมพันเตโอก,กาสาขามามิพันเตหากข้าพเจ้าจงใจหรือประมาทพลาดัังล่วงเกินบิดามารดาครูบาอาจารย์พระพุทธพระธรรมพระอรหันตุกพระองค์พระอริยะทรงเจ้าตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย รวมถึงผู้มีพระคุณและท่านเจ้ากรรนายเวรจะด้วยกายวาจาใจก็ดีขอได้โปรดอาโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้าด้วยหากข้าพเจ้ามีเจ้าของในตัวติดตามมาขออนุญาตมีคู่มีครอบครัวได้เหมือนคนปกติทั่วไปขอถอนคำอธิษฐานคำสาบานที่จะติดตามคู่ในอดีต ขอให้ต่างฝ่ายต่างเป็นอิสระต่อกันข้าพเจ้าจะประพฤติตนในทางที่ถูกที่ชอบที่ควรขอบุญบาร,รมีในอดีตการที่ผ่านมามาจนถึงปัจจุบันจงส่งผลให้ข้าพเจ้าและครอบครัวตลอดจนบริวารที่เกี่ยวข้องจงจเจริญด้วยอายุวันนาสุขหาหลาลาโยศสุข สรรเสริญสติปัญญาปฏิพานภฐานสารสมบัติอุปสรรคใดๆโรคภัยใดๆขอให้มาหลายสินขอให้ข้าพเจ้ามีความสว่างทั้งทางโลกและทางธรรมตั้งแต่บัดนี้ตราบเข้าสู่พระนิพานเทินหากมีผู้ใดเคยสร้างเวียนสร้างกรรมกับข้าพเจ้าไม่ว่าจะชาติใดพบใดก็ตาม ข้าพระเจ้ายินดีอาโหสิกรรมไ้ขอถอนความพยาบาทความอาฆาและคำสาปแช่งในทุกชาติทุกพขอให้ข้าพเจ้าผลจากคำสาปแช่งของพวงชนของเจ้ากรรมนายเวรชีนาปัญชาราปาริตตังมังรักคาโตสัปพธาชีนาปัญชาราป่าริตตังมังรักคโตสัพพธา ชีนาปัญชาราปฤตตังมังรัขาโตสัพพถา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 ชีนาปัญชาระ ปาริตตังมังรักคาโตสัพพรธาชีนาปัญชาราป่าริตตังมังรักคาโตสัพพรธาชีนาปัญชาราป่าริตตังมังรักคาโตสัพพรธา กายกรรมวาจีกรรมมานโนกรรมใดๆที่ข้าพเจ้าได้ล่วงเกินแก่ผู้ใดโดยตั้งใจและไม่ตั้งใจในทุกขบชาทุกกับการขอเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายโปรดให้อโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้าอย่าได้จองเวรจองกรรมต่อกันอีกเลยและทุกกรรมใดๆที่ใครทําแก่ข้าพเจ้าข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้แก่ทุกท่านทั้งซีน ยกถวายพระพุทธเจ้าเป็นอภัยทานโปรดดลใจเขาเหล่านั้นให้มีเมตตาจิตคิดเป็นมิตรต่อข้าพเจ้าหยุดอาฆาตจองเวรหมดสิ้นเวรกรรมต่อกันตลอดไปนับแต่บัดนี้ข้าพเจ้าขอถอนคำสัญญาสาบานคำอธิษฐานบนบานที่ปูกมัดตัวเองและผู้อื่น ขอให้ต่างฝ่ายต่างเป็นอิสระจากสัญญาทั้งปวงขอถอดถอนความอาฆาตพยาบาทคำสาปแช่งในทุกพบชาขอให้ข้าประจาหลุดผลจากคำสาปแช่งทั้งสิ้นทั้งปวงขอสรรพสัตว์ทั้งหลายจงมีส่วนในผลบุญนี้จงเป็นผู้ไม่มีเวรต่อกันจงเป็นสุขทุกเมื่อเถิด กายกรรม,มังวาจีกรรม,มังมะโนกรรม,มังสันจิตจาสาธุสาธุสาธุ